เหมือนกับว่าได้มีโอกาสนะครับ กลับมาทำงานในวงการเยอะขึ้นนะครับ ที่ผ่านมา 10 ปีมันก็อาจจะไม่ว่าจะดังหรือไม่ดังผมก็อยากจะออกเพลงให้คนได้ฟังที่สุดนะครับ ที่เข้ามาในชีวิตของผมนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ซีเรียสว่า มันจะอยู่ตลอดไปหรือว่ามันจะมีเวลากับมันเพียงแค่นิดเดียวอะไรเงี้ย แค่นี้ผมก็มีความสุขมากแล้วเพราะผมไม่ได้คิดเลยว่าผมจะมาถึงขนาดนี้
เอาละครับ ขอเชิญรับรางวัลนะจากคุณโก้ได้เลยครับ นี่คือเป๊ก
ครับ ก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณ GQ Thailand นะครับสำหรับรางวัลนี้นะครับ ก็ Comeback Kids นะครับ สำหรับรางวัลนี้นะครับก็ที่มอบให้ผมนะครับก็ครั้งนี้ผมสัญญาว่าผมก็จะตั้งใจร้องเพลงแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดครับ Thank you.
เป๊กผลิตโชค ผมรู้ว่าเขาอยากจะพูดอะไรมากกว่านี้ แต่ตอนนี้เขางงเด้งงเด้อยู่
ให้กลางๆ